สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง YouTube ต้นกับกรบ้านดงหมากไฟครับไอ้ก้อน
นี่ครับ
มาทำอะไรวันนี้
มาหาหน่อไม้
หาหน่อไม้คือเก่าครับพี่น้องครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ต้นกับกรในเด้อครับมาหยังปลาน้ำกันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ วันนี้ก็มาปลาไก่บ้านนะครับเนาะ ว่ามันไก่บ้านเจ้าของดอกไก่บ้านเพิ่น <laughs> ปลาไก่อันปลาริมแม่น้ำครับพี่น้องครับแม่น้ำเสียว แต่ว่ากอไผ่มันกับฝั่งนี้มันกับบ่ค่อยหลายดอกเนาะครับเนาะ มาครับมาลุ้นครับสิหมานหรือบ่หมานครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับ อันนี้บอกอีหยังดอกครับพี่น้องครับบ่แม่นบักหำอีปูครับต้นเคยบอกอยู่คลิปหนึ่งนะครับเนาะว่าเป็นบักหำอีปูครับ มันบ่แม่นครับพี่น้องครับไปถามแม่แล้วแม่ว่าบ่แม่นนะครับเนาะ นี่ ต้นก็เข้าใจว่าเป็นบักหำอีปูตั้งแต่เด็กน้อยอะโลดน้อยก่อน ตั้งแต่น้อยจนใหญ่ก็เข้าใจว่าเป็นบักหำอีปูแต่บ่แม่นครับ ต้นเข้าใจผิดครับพี่น้องครับ นี่บ่ไหลก่อน
ไม่มี
ก่อนเราไปมุดมากอเมื่อกี้นะครับเนาะ บ่มีครับ ให้เราไปมุดซ้ำๆเบิ่ง ไปหากอไม้ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกอนี้ครับเป็นจังไหนน้อเนาะ โอ้ทางเขาครับพี่น้องครับ เป็นปองสโวหน่อยน้อยเนาะ ให้เขาไปได้ต้องหมอบข้านครับ
เออ เอา
ใส่ถุงมือบ่ไหลก่อน
อืม
ถุงมือ
ว่าจะคือเป็นเป็นครับ
ห้อยก้นหมุดจนว่า <laughs> อ๋อห้อยเขาเจ้าขุดเขาเจ้าขุดหานอนนั่งดินให้ก่อน
ไม่ก็ขุด อ๋อ เออ
ซองซองมึงหลับกองมีบ่ถ้าบ่มีก็ออก มาก่อนออกมามา ห้อยเขาเจ้าขุดอยู่ตั้งในครับพี่น้องครับ
เหมือนกับเลยคนใหม่ๆกัน
อืม น่าจะเมื่อวานมั้งไงก่อนแต่ว่ารอยใหม่ๆ
เออ
เพราะว่ามื้อนี้เขามาเช้าอยู่ อันนี้มันเป็นป่าใกล้บ้านนะครับพี่น้องครับ อยู่ใกล้ๆบ้านเอง
เลยใหม่ๆเลย
ป่าใกล้บ้านก็ข้อดีก็มันใกล้บ้านครับพี่น้องแต่ว่าข้อเสียก็คนใกล้บ้านเขาเจ้าก็หาไปก่อนแล้วเนาะครับเนาะ
ข้างล่างเป็นน้ำ
ฮะ
ข้างล่างเป็นน้ำ
ข้างล่างเป็นแม่น้ำออกมาออกมากิ่งแต่ลอยลงหัน บ่มีเลยหน่อยก่อนนะ
ไม่มีรู
มุดเข่าจะกอจะกอออกมากอะ ไม่มีเลยครับ
เป็นจุดกอแล้วครับ
หลายกอแล้วครับมุดสอดกันกับอีกก่อนคนละฟังคนละฟัง มันมีแต่ห้อยก้นอันเคลียร์หานอนั่งดินหน่อยก่อนเนาะ
อืม
ถ้าเจ้าโศกหาไต่กอนะครับพี่น้อง
เข้ากอไหนก็มีกอไหนเป็นภาพ
<laughs> เขากอใดก็มีแต่ห้อยก้นซับ
อืม
ห้อยซับกับไม่ไม่ ไปเบิ่งปลาไหมไว้ก่อน มันบ่อันนี้ไหมข่อยว่าไหม เอาหมดเข้าไปยามใดก็พอแต่ห้อยน่ะเห็นบ่น่ะ ห้อยคนอันนี้ล่ะ
มันเป็นคราบ
ห้อยคนหาใหม่ๆน่ะนะ ให้เบิ่งปลาใหม่ปะบ่ทันได้จักหน่อย <laughs> ไป สวัสดีครับเปลี่ยนปลาแล้วเนาะครับเนาะไปปลาเมื่อกี้บ่ได้จักหน่อเลยครับ พอแต่ห้อยคนสับ ปลานี่สิเป็นจังไหนครับบ่ได้มาโดนหรอครับปลาทางนี้ หนึ่งหนอ อีกหน่อตรงนี้ สองหน่อ นี่หนอนั่งดินครับนี่เหลืองเหลืองขาวขาวอวบอวบ เห็นไหม โอ้ให้ก่อน มาท่านใหญ่เป็นไหนครับพี่น้องครับ
หน่อใหญ่ไหม
ไม่เท่าไหร่ ไปละเนาะ ก็ยากเนาะไม่ยาก มาโอ้ เอ้ย ปาดแต่ก่อน มื้อนี้เป็นสีเหี่ยวๆแดดครับพี่น้องครับ
เหนื่อย
หน่อยก่อน ถือแดดเราเป็นแบบบ่มีเลี้ยวบ่มีแรง เป็นเหี่ยวๆแดดครับพี่น้องเหี่ยวแดดของแท้เลยมื้อนี้ แดดร้อนและร้าย อ่าร้อน นอขึ้นกอไอ้ก่อน บ่ทันขึ้นกอแล้วมันสูงเลย แนมเบิ่งว่าแม่นลำเขียวๆบ่แม่น นอมัน
ออกขึ้นกอ
เห็นบ่ข้างใน
อืมเห็นแล้ว
หน่อแดงๆ ตัดสูงจักหน่อยเด้อครับมันสูงล่ะ แต่ปานนั้นยังสิบ่ขาดอยู่ พ่อแหนงแล้วครับพี่น้องครับสองแหนงไปก่อน
ก็แม่
ระวังเด้อระวังหนาม เออตัดอีกอันหนึ่งจังค่อยเก็บพร้อมกัน สองอันครับพ่อได้ริมครับ พ่อได้ไปต้มเติมกันเนาะ มื้ออื่นว่าสิพักครับพี่น้องครับ ไอ้ก่อนแล้วว่าพักจักมื้อแน่แล้วว่า อืมนั่นแหละน้องเนาะไอ้แหนงงามอยู่ พักเบาๆชิวๆจักมื้อครับพี่น้องครับ อันมื้อนี้มาเป็นไงก่อน
เสร็จเลย อืม
<laughs> เป็นจังได สิเป็นลมเป็นแรงแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ
อืม
โอ้ยเมื่อยสุดๆเลยพี่น้องครับอากาศมันร้อนมันอบอ้าวนำนะครับแฮ่งไปถึกแดดแฮ่งเหงาบัดนี้มันเหี่ยฟดออกโลๆๆอยู่หน่อยก่อน
ไม่มีแล้ว
<laughs> บ่มีแฮง <laughs> บ่มีแฮงสิเว้าเลยก่อนหน้าซีดๆเลย พักเซาเมื่อยก่อนครับพี่น้องครับกินข้าวก่อนนะครับเนาะ ถ้ามีกอหนึ่งอยู่ข้างๆนี่ครับกอกอฝั่งนี้นะครับเนาะนี่ แนมไปพออยู่หนึ่งนอสองนอครับ แต่ก็สินั่งกินข้าวก่อนครับเซาเมื่อยไปในตัวครับ มื้อนี้รู้สึกว่า เหงาแดดซะเหลือเกินครับพี่น้อง
เหนื่อย
เมื่อยหามาป่าแรกครับหาหมุดโจรว่าก็บ่พ้อจักนอครับมาป่าที่สองก็ หายากหน่อยก่อนแดดมันเริ่มอันนี้แล้วมันก็เหงาแดดครับ มาครับกินข้าวนำกันครับแบบที่นี่ ยังกินอะไรก่อน แก้วปลาแดก โอ้ได้หมูปิ้งแบบนี้ ไปครับต้นกับก่อนกินข้าวกันครับนั่นครับพี่น้องครับนอหนึ่งนะครับเนาะมันกำลัง มันโผล่ขึ้นมาน้ำกลนห้อยกระเจ้าซับไปแล้วนะครับนั่นอันนั้นมันผึ่งโผล่ครับ ผลตั้งผลกะมีมีนอนหนีบหนีบกันอยู่หน่อยก่อนนะฟังผล มันขึ้นหนีบหนีบกันนะครับให้ก่อนละทางออกให้ก่อนครับต้นออกมาเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับเนาะ มาเด้อครับพี่น้องครับมาซอยต้นกับไปก่อนหาหน่อไม้หมุดป่าหมุดดงน้ำกันนะครับ มาซอยหมุดให้น้ำกอหัวน้ำกัน <laughs> ให้ก่อน ให้ก่อน มาหมุดให้น้ำกอหัวเป็นหมู่กันเนี่ย
จะมีจะได้มีเพื่อน
<laughs> จะได้มีหมู่ไว้ก่อนว่า ฝากเป็นกำลังใจกดติดตามช่อง YouTube แล้วก็ตั้งเพจ Facebook ให้ต้นกับไปก่อนนะเด้อครับ ก็มื้อนี้ก็ต้นบ่ฮู้เลยว่าสิหมานหรือบ่หมานเนาะครับเนาะแต่ว่าค่อนข้างที่สิไปทางบ่หมานแล้วล่ะครับเพราะว่า หามาหลายชั่วโมงหลายเติบล่ะเมื่อยหลายเติบแล้วพี่น้องเหี่ยย่อยเหี่ยหยังสิเป็นลมละเที่ยนึงล่ะ <laughs> ก่อนที่สิกินข้าวครับพี่น้องโอ้ย แดดร้อนสุดๆไปเลยพี่น้องมื้อนี้ ก่อน
มีจ้ะ
เออ
โว้
เนาะ หนึ่งเห็นสองหนอ โอ้ยทางพี่ก็เจ้าโศกแล้วท่าน
อืม
หอยก็โศกไปแล้ว อ้าวจะมีแบบแบบอยู่แม่นบ่ อ่าแม่นอีหลี
อะไร
นอนนั่งดิน
โอ้
ตัวนี้คือสิบ่ได้ดอกพี่น้องครับมันนั่นบ่ทันออกดีปานใดเนาะครับเนาะนี่ อันมันอยู่นี่แหละแต่ว่ามันตัวนี้มันหนีบนะครับนี่มันโผล่น้อยเดียวแต่สิตัดก็เสียดายมันครับ เอาไว้นี่ก่อนนะครับเนาะ ปลาเต้าหน่อยว่าไงก่อนมันนี่มีแต่นอนหน่อยน้อยหน่อยมีนอขึ้นกอพี่น้องครับ ไม่นอขึ้นกอดอกเป็นแหนงนะครับเนาะแต่ว่ามันแหนงใหญ่อยู่ ไอ้ก้อน
หืม
แอสซอ ห้างมิมห้างมิม
ฮะ
ห้างมิม อยู่เทิงหัวพุ่น
ยังไงนะ
ห้างมิม
ไม่รู้จักอะไรไม่ไม่ไม่รู้
รังผึ้ง
เออ
เออออกมาบ่ต้องไปแง่พุ่นน้องหันเออหัวก็แนมกันไปพอ พุ่นน่ะห้างอยู่เทิงหัวพุ่นโอ้ยแหงอยู่ใต้กอไผ่มามามาออกมาออกมา หนึ่งหนอสองหนอสามหนอตัวไหนก่อน เห็นสองหนอหนึ่ง
อืม
พอหมดเข้ามามีสาม
ต้องรู้มีก่อนด้วย
อ๋อ
ดูหนึ่งสองสาม
เอออันนั้นลงไปเบิ่งไปก่อนตั้งคน
ลงไปแล้ว
บ่ นี่ครับไอ้ก่อนแล้วมาถางไว้ให้เนาะครับเนาะ อยู่ก่อนน้อยๆนั่นสามยอดครับมันกำลังอันนี้ เป็นแหนงเป็นนอนะครับเป็นตาเต้าขึ้นมานะ อันนี้อีกครับนี่ ว่าไงหรอเป็นเป็นแหนงหน่อยบ่ครับนี่เขาจะเอิ้นว่าจังไหนบ่
กำลังงาม
มันเป็นห้อยเขาเจ้าตัดนอนไปแล้วตอนนี้ก่อนนี่
อืม
เขาเจ้าเอานอนไปแล้วอันนี้มันแตกแหนงออกมาซื่อ
มันแตกไหน
ฮะ
มันแตกไหน
เออมันแตกเป็นแหนงออกมาซื่อ มีแหนงบ่อยก่อน
อืม
เอา สองอันอยู่ในในครับ ว่าหันก็คือบ่เห็นหลายก่อน
ไอ้ต้นยังไม่เห็นเหรอ
บ่ พอเห็นแต่ตัวที่มันอยู่ทางหลัง บ่ได้เงยหน้าขึ้นไปตอนนี้เมาแดดบ่ไอ้ก่อน
มีกัน
ฮะ
โมเดลเลย
เมาแดด วินวินเวียนเวียน เงี้ยหน่อยปกปกอยู่ครับพี่น้องครับว่าแม่นน้ำประปาแตก พี่น้องเบิ่งเสียโลดครับบ่แม่นว่าพากันฮ้อนพากันไปเล่นน้ำมานะครับ เหี้ยคักๆเลยครับ อืมยอดมันหักบ่อยก่อน แล้วมื้ออื่นสิว่าสิลองไปเลาะป่าใหม่เออคือว่าสิพักหลายก่อน <laughs> ว่าสิพาก่อนไปเลาะป่าใหม่ก่อนว่าอยากพัก เอาพักมื้อนึงก็ได้ก่อนแล้วมื้ออื่นพาไปเลาะป่าใหม่ ไปออกมา มันคือฮ้อนคักหลายก่อนมื้อนี้
อืมร้อนมากเลยเนี่ย
ถ้ามันฮ้อนแล้วมันมีหน่อไม้นะพ่อไข่เด้เนาะมันสิพ่อได้หายฮ้อนอยู่
อืมนี่ร้อนไม่มีหน่อไม้
อันนี้ฮ้อนแต่ว่ามีหน่อไม้ แห้งฮ้อนเข้าไปอีกหน่อยก่อน แห้งฮ้อนตื้มไปอีก พอได้น้ำแหนงอยู่ครับพี่น้องครับพอได้แหนง เบิดจ่อยไอ้ก่อนแหนงเฮา แมวได้ต้มหน่อยนึงถ้าขายก็สิว่ายี่สิบบาทนี่แหละครับนี่
ไหนสิ อืม พอได้เก่ง
<laughs> บ่ได้แกงโอ้ยบ่ได้แกงก่อนมันหน่อย
อ๋อน้อย
ได้ได้ต้มได้ต้มกินกับอันแก้วกะปิอยู่เอาไปขายนะประมาณยี่สิบบาทครับนี่
อืม
อันตั้งบ้านต้นก็สิประมาณนี้แหละครับ แต่ว่าอันพี่น้องเพิ่นว่าคือขายถูกแต่ก่อนโลละเจ็ดสิบบาทมั้งครับถ้าเพิ่นถ้าต้มขายเนาะพี่น้องเราว่า อันทางบ้านต้นน่ะเพิ่นก็ขายแบบถุงจังสี่นะครับ ยี่สิบบาทยี่สิบบาทต้นแต่ต้นมามันก็บ่คุ้มดอกเพราะว่าเป็นจังไดก่อน <laughs> มัน โคตรเมื่อย <laughs> อืม
กว่า กว่าจะหาได้
เมื่อยสุดๆเลยครับพี่น้อง ย่างออกกันแล้วครับพี่น้องครับ หาไปซ้ำหอดรถนะครับเนาะ หอนครับ ไปครับพี่น้องครับต้นกลับไปก่อนกสิกลับบ้านแล้วนะครับเนาะเอาผลงานในเบิ่งกันเนี่ยก่อน เอาผลงานในเบิ่งนี้ นี่ครับ ได้ซ้ำนี่แหละครับพี่น้องครับหาเบิดมือเบิดเว้นครับ กับบ่เบิดมือหรอกหาช่วงเช้านะครับเนาะเพราะว่ามันห่อนคักห่อนเนี่ยแหละน้ำกับเบิดกินแล้วครับตอนนี้สามขวดหน่อยก่อน
สามขวบ
สามขวดนมสองกล่องแปนแคนแลนครับพี่น้องแดดห่อนแห้ง เบิ่งเสียไอ้ก่อนเปียกหมดยอด เสียต้นกับพ่อปันกันแหละครับพี่น้องเปียกหอดกางเกงคนนะ <laughs> ไหลลงมาเปียกหอดกางเกง ไปครับพี่น้องครับขอบคุณทุกกำลังใจครับที่เขามาย่างป่าเป็นหมู่ต้นกับไอ้กรครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube แล้วก็ทางเพจ Facebook ให้ต้นกับไอ้กรได้ด้วยครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ครับพี่น้องครับต้นกับไอ้กรครับบ้านก่อนครับลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เมื่อยไปก่อน
สุดๆ
สุดๆกลับรถแล้วครับพี่น้องครับ สุดๆอีหลีครับพี่น้องแดดไหม